ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต ฉันตระหนักดีว่า จิตใต้สำนึกของฉัน คือพลังแห่งความทรงจำ มันเก็บกักทุกอย่างที่ฉันอ่าน และได้ฟังมาจากครู ฉันมีความทรงจำที่สมบูรณ์ และปัญญาอันไร้ขอบเขต ในจิตใต้สำนึกของฉัน ทำให้ฉันจดจำทุกสิ่งที่ต้องการ สำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ฉันทำได้ดี ทั้งข้อเขียนและการสัมภาษณ์ และฉันประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวังนั้น ฉันขอเผื่อแผ่ความรัก ความหวังดีไปยังอาจารย์ เพื่อนมิตรสหาย ผู้ร่วมสนามสอบ และมุ่งหวังอย่างแท้จริง ให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ในชีวิต